สวัสดีค่ะ พี่ศิรินะคะ วันนี้จะพามา เลาะสวนนะคะนี่ พามาดูต้นกล้าพริกนะต้นกล้าพริก ที่ รอดพ้นจากน้องทากนะคะเพื่อนๆนี่ต้นกล้าพริก กำลังงามนะเพื่อนนะนี่ อันนี้พื้นที่ตรงนี้ก็ได้เอา กิ่งไม้นะได้เอากิ่งไม้ออกไปบางส่วนนะ มันก็จะทำให้พื้นที่มีแสงโปร่งโล่งนะเลยทำให้ต้นพันธุ์พืชพริกเนี่ย ดูเจริญเติบโต ได้เร็ว เพราะว่าได้แสงอากาศดีนะ มะเขือก็ยืดต้นยืดตัว นะคะดูสิคะ แสงอาทิตย์นี้มีประโยชน์ต่อ สิ่งมีชีวิตในโลกนี้จริงๆนะเพื่อนๆนะคะนี่ เพราะว่าพอมีแสงอาทิตย์สาดส่อง อากาศปลอดโปร่งต้นไม้พืชพันธุ์ก็สว่าง สดชื่นขึ้นมาเลย นะคะเนี่ย นี่เป็นต้นพริกต้นกล้าพริก ยังไม่รู้ว่า จะมีพันธุ์อะไรมั่งเพราะว่าผสมหลายพันธุ์มากนะคะ ส่วนนี้อันนี้ ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์มาจาก ต่างประเทศนะเพื่อนนี่ ต่างประเทศส่งมา ไม่รู้ประเทศอะไรมั่งไม่รู้ว่าสเปนหรือสวิสส่งมา ให้พี่ศิริรัตน์ ก็เอามาเพาะ แล้วก็ได้ปลูกนะคะ ส่วนนี้ อันนี้น่าจะเป็นพริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงต้นที่ฟื้นคืนชีพของพี่ศิรินี่แหละอันนี้ นี่นะคะ ก็พริกกะเหรี่ยงนี่ดูแข็งแรงเห็นไหมคะเพื่อนๆดูดิ ดูนะ ดูนะ มันแข็งแรง ต้นมันแข็งแรงดูสิคะอันนี้คือเพาะมาพร้อมๆกันนะคะเพื่อนนี่ เพาะมาพร้อมกันดูความแข็งแรงของต้นเม็ดพันธุ์ เนี่ยพี่ถึงบอกพี่ศิริถึงบอกว่า ถ้าเพื่อนๆเกษตรอินทรีย์ท่านใดนะคะที่อยากได้ต้นพันธุ์ที่แข็งแรงให้เลือกพริกกะเหรี่ยงนะคะแล้วท่านจะมีวิชาการยังไงคือ ต่อตาผสมพันธุ์คือใช้ต้นพริกกะเหรี่ยงเนี่ยเป็นพันธุ์แม่เลยนะคะเพราะว่าต้นเขาแข็งแรง นะคะต้นเขาแข็งแรงลำต้นแข็งแรงนะคะ เนี่ยดูมาพร้อมๆกัน แต่ต้นนี้ยังดูอ่อนๆอยู่นะคะเพื่อนเนี่ยต้นเนี่ยอ่อนๆลำต้นจะอ่อนๆแต่ว่า พริกกะเหรี่ยงเนี่ยลำต้นแข็งแรงมากเพื่อนๆดูสินะ แข็งแรงดูจากใบก็แข็งแรง เนี่ย การแตกยอดออกใบแข็งแรงนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ต่างประเทศนะ ไม่แข็งแรงแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้กินลูกหรือเปล่าแต่ดูแล้วกะเหรี่ยงพริกกะเหรี่ยงน่าจะได้กินลูกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเม็ดพริกเม็ดใหญ่เนาะเนี่ย เม็ดใหญ่ เนี่ย ดูแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงไม่รู้ว่าจะได้กินลูกหรือเปล่า นะคะแต่ก็จะพี่ศิริก็พยายามเลี้ยงเนาะ เลี้ยงให้เขาได้แบบ ได้เติบโตเนาะเราจะได้เก็บกินนะเขือก็เริ่มโตละ หว่านไปทั่วเลยค่ะเพื่อนๆเม็ดพันธุ์ที่ได้มา เม็ดพันธุ์ที่ได้มาจากตลาดก็หว่านลงไปนี่นะคะเนี่ย อันนี้เป็นพริกที่พริกจินดานะคะพริกจินดาที่ชื่อโด่งดังมากเผ็ดมากเลยนะพริกจินดานี่ นะโตละ ก็จะไว้ตรงนี้เลยนะเป็นสวนพริกอยู่ตรงนี้เลย นะคะ ถ้าโตก็ พอได้เก็บกินนะตรงนี้เนาะเนี่ย เพื่อนๆนะพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็เราก็ ทำให้เป็นประโยชน์เราก็สามารถเก็บกินได้นะพืชผักสวนครัวนี้เป็นมะเขือเพื่อนๆนี่มะเขือ น้องสาวพี่ศิริก็เพาะเอาไว้เนาะขึ้นแล้วเห็นไหมเป็นต้นมะเขือ ต้นมะเขือค่ะ อันนี้ก็เป็นมะระ พี่ศิริก็ทำค้างเลยค่ะนี่ ทำค้างก็ใช้เชือกฟางนี่แหละสานไปสานมาสานไปสานมามันก็เป็นค้างขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวมะระมันก็จะเดินพันขึ้นไปเองพอเขาได้แสงเขาก็ยืดตัวยาวออกนั้นเพื่อนเนี่ย ยาวออกมันก็พันขึ้นไปบนค้างเลยเนี่ย อันนั้นพี่ต้อมก็งามแล้วนะคะ แป้นชฎาพรอยู่ข้างในงามแล้ว งามแล้วพอได้แสงก็งามเลยค่ะนี่ดู งามเลยนะเพื่อนดูสิ กำลังแตกยอดโอ้โห ยังสวยเลยนะ นี่ค่ะสวยงามแป้นชฎาพรนะคะเพื่อนๆแป้นชฎาพรนะคะ สวยเหมือนเจ้าของเลยค่ะ กำลังงามนะคะแป้นชฎาพรค่ะ ถ้าใครอยากได้ต้นพันธุ์นะคะ ก็ไปตามดูนะคะ ที่ช่อง ต้อมปลูกผักสวนครัวนะคะ มะนาวนะคะ มะนาวพันธุ์งามๆทั้งนั้นแหละค่ะ ดกๆนะคะมีแป้นพิจิตรแป้นดกพิเศษแป้นชฎาพรนะคะ ส่วนพี่เขาดกมากมะนาวนะคะตามไปดูได้เลยนะคะ นี่ มะนาวพี่ต้อมกำลังงาม พอได้แสงแล้วงามเลยต่อยอดแตกยอดเลย อันนี้เพิ่งใส่ ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวกับไข่ลงไป มะระก็กำลังงาม มะระน่าจะได้กินลูก เดี๋ยวอยู่ตรงนี้2ต้น เดี๋ยวตรงนี้ เราจะขอพื้นที่ตรงนี้ เป็นบวบ2ต้น ตอนนี้ปลูกถั่วอยู่ค่ะถั่วยังไม่งอก ปลูกถั่วไว้3หลุม นะปลูกถั่วไว้3หลุม รอให้ถั่วงอก แต่ตอนนี้เราดีใจมากที่มีมะเขือ งอกแล้วออกแล้วมะเขือลายนะคะมะเขือลายดกๆที่หน้าบ้านของพี่ศิริเองนะคะนี่ มะเขือลายดกๆงอกแล้วออกแล้วได้หลายต้นอยู่ ค่ะตอนนี้เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ ให้เพื่อนๆนะคะเก็บไว้หลายลูกอยู่ พอดีพี่ต้อมก็ ยังไม่ได้พันธุ์ ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้นะเก็บไว้เก็บลูกเอาไว้ ให้ลูกมันแก่ๆแล้วเก็บ ลูกสวยๆใหญ่ๆจะได้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงเวลาเราเอาไปลงปลูก ก็มันจะงอกไวแล้วก็เป็นต้นที่แข็งแรงด้วยนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างพริกกะเหรี่ยงเนี่ยเก็บเม็ดที่แข็งแรง เก็บเม็ดที่แข็งแรงแล้วก็เอามาโรย นะก็เป็นต้นเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงขึ้นมา แต่อย่างเงี้ยเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราได้มาเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามาจากต่างประเทศเขาทำมายังไงเขาก็เนี่ยดูแล้วลำต้นมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะเพื่อนๆก็เลยต้องแบบเวลาปลูกนี่ใช้หลุมหนึ่งต้นหนึ่งนี่ใช้อยู่ประมาณ 4-5 ต้นนะใส่ลงไปกันเอาไว้เผื่อมันตายไงนะ เนี่ย คือถ้าตายไป 2-3 ต้นก็ยังมีเหลืออยู่สักต้นหนึ่งอะ แต่คราวนี้ก็ยังไม่ตายเนาะแล้วก็รอดน้องทากด้วยน้องทากไม่ค่อยมาตรงนี้หรอกเพื่อนๆเพราะว่ามันมีต้น หลายๆอย่างที่มันเหม็น เป็นต้นหนานเฉาเว่ยต้นใบน้อยหนาอะไรอย่างเงี้ยมันเหม็นมันก็ไม่ค่อยมานะแล้วพี่ศิริก็เอาเกลือมาลดนะ เอาเกลือมาโรยเลยค่ะเอาเกลือโรยกับปูนขาวนะคะเพื่อนๆโรยนะคะหรือไม่ก็ใช้น้ำส้มนะน้ำส้มสายชูนะเพื่อนๆนะน้ำส้มสายชูเอามาฉีดพ่นเลย นะ หอยทากนะคะ ก็จะไม่ค่อยมารบกวนพืชพันธุ์เรานะคะ นะ นี่ วันนี้พี่ศรีดัตดีใจมากนะดูสิคะ ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่า ต้นมะระงามนะคะพี่ศิริก็ ชื่นใจนะเนี่ยที่ มันก็ได้โตขึ้นเนาะ น่าจะได้กินลูกกินเครือกินใบ เป็นมะระขี้นกนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะเป็นมะระขี้นกแต่ว่าเป็นเม็ดพันธุ์ที่มันเล็กๆนะเป็นพันธุ์ที่นกมาขี้จริงๆอ่ะนะมันก็จะเป็นลูกเล็กๆค่ะเนี่ย อันนี้เป็นต้นส้มแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นส้มอะไรนะคะเนี่ย ก็กินอร่อยแล้วก็เอาเม็ดมาลงไว้นะคะเพื่อนๆเนี่ยมันก็ได้ต้นขึ้นมานะคะแต่ว่าพื้นที่ในบ้านที่กรุงเทพเนี่ยมันก็ไม่มีที่จะปลูกแล้วแต่ว่าถ้าเลี้ยงเอาไว้โตๆเราก็จะกลับไปปลูกบ้านที่ต่างจังหวัดนะ เพราะว่าบ้านที่ต่างจังหวัดมีพื้นที่เยอะจะปลูกอะไรก็ปลูกเข้าไปอันนี้เป็นมังคุดที่วันนั้นพี่ ศิริทำคลิปเนาะอยู่ในช่องศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นเนี่ยทั้งสองต้นไม่เฉาไม่เหงาเลยเห็นไหมคะ เป็นมังคุดที่พี่ศิริเอา เปลือกไปทำปุ๋ยแล้วมีเม็ดด้วยแล้วก็เม็ดมันก็งอกขึ้นมาแล้วก็เลยไปเก็บเม็ดมาเพาะลงในกระถางเอาไว้นะเผื่อว่า มันจะติดเนาะแต่นี่มันก็น่าจะติดเนาะ จะได้เอาไปลงปลูกเลี้ยงเอาไว้ก่อนเลี้ยงไว้ในกระถาง ได้ละมุดด้วยนะเพื่อนๆนี่ ละมุด ละมุด ละมุดอันนี้เป็นมะรุด เป็นละมุดลูกยาวใหญ่ของมาเลนะเนี่ย ละมุดมาเลลูกยาวลูกใหญ่อร่อย พอกินอร่อยก็เอามาเพาะเอาไว้นะเพาะเอาไว้หลายเม็ดมากนะแต่ก็เหลืออยู่เม็ดเดียววันก่อนก็ได้ทำคลิปนะเพาะเมล็ดลงไปเหมือนกันแต่ว่ายังไม่งอกเลยนะแล้วก็ไม่รู้ว่ากระรอกมาคุ้ยไปกินแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้เป็น มะยงชิดมะยงชิดก็อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์เหมือนกันนี่ก็กินอร่อย กินอร่อยก็เอาเม็ดมาเพาะเอาไว้นะเพาะเอาไว้ นี่มาจากบ้านป้าให้มา ลูกใหญ่มากลูกเท่าไข่ไก่เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ลูกเป็นไข่ไก่เลยเนื้อเยอะมาก รสชาติมันก็จะหวานอมเปรี้ยวนิดๆไม่ได้หวานทีเดียวหวานอมเปรี้ยวอร่อย ก็กินอร่อยก็เพาะเอาไว้อันนี้ก็กินอร่อยก็เพาะเอาไว้ นะ มังคุดนี่ก็อร่อย ก็เพาะไว้ ส้ม เพาะเอาไว้ นะ กินอะไรอร่อยก็เพาะเอาไว้เพื่อนๆนะคะ นะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะต้องลาคลิปแล้วนะคะเพื่อนๆนะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ศิริก็พามาชมเมล็ดพันธุ์พืชที่เพาะแล้วเกิดแล้วนะคะนี่เพาะแล้วเกิดแล้ว สวยงามกับ สวนพริกนะคะสวนพริกนะเพื่อนๆนะนี่ กล้องเวียงไปเวียงมาหูตาลาย นะคะ สวนพริก นี่ นะคะ ก็ฝากช่องเลยนะคะเพื่อนๆสวนพี่ศิรินะคะ ถ้าเพื่อนเข้ามารับชมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากพี่ศิรินะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ
บอกว่าเขาไม่ได้เหมือน